เรียนต้องจำนะว่ามีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะได้ทำแบบฝึกหัดได้นักเรียนจะได้มีความรู้ตรงนี้สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเอาล่ะ เมื่อกี้นี้เป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ประเภทของสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมที่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นดูภาพสิคะอะไร นั่นสิเป็นภาพนี่คืออะไร ตึกเหรอ คอนโดมิเนียมนะคะคอนโดมิเนียมนะคะเป็นไงคะตึก100ชั้น50ชั้น150ชั้นนะคะสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมแต่เป็นสิ่งแวดล้อมที่ มนุษย์สร้างขึ้นกล้องในห้องเรียนเรามีกล้อง เรากลับมาในห้องเรียนเราห้องเรียนเรามีกล้อง ห้องเรียนเรามีโต๊ะ ห้องเรียนเรามีเก้าอี้มีอะไรอีกในห้องเรียนของเรา มีแอร์ มีไฟ มีโทรทัศน์ มีประตูมีหน้าต่าง มีลำโพงมีคอมพิวเตอร์มีโทรศัพท์ มีกล้องวงจรปิดมีนาฬิกามีอะไรอีก กระดาน เหล่านี้มีไฟเหล่านี้นะคะเอ๊ะแล้วกระเป๋านักเรียนล่ะ สมุดนักเรียนล่ะ ปากกาล่ะดินสอล่ะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่ เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นอะไรก็ตามที่อยู่รอบตัวเรานะถ้ามนุษย์สร้างขึ้นก็จัดว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะแต่ถ้าเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินักเรียนต้องแยกให้ถูกนะดูภาพต่อไป อะไรเอ่ย ตึก รถไฟฟ้า โบราณสถานโบราณวัตถุวัดวาอารามต่างๆเหล่านี้จัดว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่ มนุษย์สร้างขึ้น รถไฟฟ้าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไหม ไม่ วัดเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไหมไม่ตึกหรือบ้านเรือนที่คนอาศัยอยู่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไหมไม่สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งแวดล้อมที่ มนุษย์สร้างขึ้นภูเขาล่ะ มาภูเขาเป็นสิ่งแวดล้อมอะไร ตามธรรมชาติทะเล ตามธรรมชาตินะคะมาดูต่อ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น มีอีกนี่อะไรภาพนี้คืออะไร วัดหรือพระราชวังนะคะก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองอันนี้ล่ะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นน้องซาเล้งน้องซาเล้ง นะคะดูด้วยค่ะเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะอันนี้เรามาดูสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเมื่อกี้เราดูภาพ คราวนี้เรามาดูซิว่ามีอะไรบ้าง สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นก็จะแบ่งเป็นสิ่งแวดล้อมทางสังคมนะคะหรือแล้วก็สิ่งแวดล้อมทางวัฒนธรรม เมื่อกี้บอกแล้วว่าสิ่งแวดล้อมทางกายภาพเนี่ย บางอย่างเราสามารถมองเห็นได้แต่บางอย่างเราไม่สามารถมองเห็นได้นะคะอย่างเช่นวัฒนธรรมนะคะเราไม่สามารถมองเห็นได้แต่เป็นการ ปฏิบัติสืบต่อกันมานะคะ นักเรียนมาดูต่อ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นอย่างแรกคือ อาหารเอาน้อง อาหารเนี่ยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไหม ถ้าเป็นพืช ถ้าอาหารที่เป็นพืชที่สามารถว่าเก็บแล้วมากินได้เลยเนี่ยอย่างเช่นพวกผลไม้ป่าอะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็น อาหารที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเราต้องแยกให้ถูกแต่ถ้าเป็นอาหารประเภทที่ว่า ฟาสต์ฟู้ดเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นข้าวเป็น สิ่งต่างๆที่เราปรุงขึ้นมาก็เป็นอาหารที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะต้องแยกให้ถูกนะคะดูต่อเสื้อผ้า นักเรียนใส่ชุดนักเรียนเนี่ย ธรรมชาติให้เรามาไหม นะคะก็คือมนุษย์สร้างขึ้นมาเองแต่บางครั้งเนี่ยอาจจะใช้วัสดุจากธรรมชาติอย่างเช่น เรากระดาษเงี้ยใช่ไหมก็ใช้จากต้นไม้ใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันนี้เราก็สามารถปลูกได้นะคะเราปลูกต้นไม้ถ้าเราต้องการจำนวนหรือว่าปริมาณมากขึ้นเราก็ปลูกนะคะเพื่อนำ ต้นไม้เหล่านั้นนะคะ มาผลิตเป็นกระดาษหรือว่าเป็นสิ่งต่างๆที่เรา ต้องการนะคะแต่ว่าอาหารและเสื้อผ้าในที่คุณครูนำเสนอนี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะต่อไปค่ะ บ้านเรือนเมื่อกี้มีคนบอกคุณว่าเมื่อกี้นักเรียนบอกว่าบ้านเป็นสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติไม่ใช่เลยแต่ถ้าเป็นถ้ำ แต่ถ้านักเรียนหมายถึงบ้านที่เป็นถ้ำ เพราะว่าคนในสมัยโบราณเนี่ยไม่มีบ้านใช่ไหมจะอาศัยอยู่ตามถ้ำตามป่าถ้าถ้ำเหล่านั้นน่ะเป็นที่อยู่อาศัยที่เกิดจากธรรมชาตินะแต่ถ้าเป็นบ้านในสมัยยุคปัจจุบันเป็นบ้านเรือนไทยเป็นบ้านตึกเป็นบ้านหลังเดี่ยวเป็นทาวน์เฮาส์เป็นคอนโดมิเนียมเป็น หลากหลายเหล่านี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะต้องแยกให้ถูกนะคะเดี๋ยวสองคนนี้คุณครูจะให้ออกมาพูดแทนคุณครู นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าคุณครูครับผมอยากจะอธิบายแทนครับเดี๋ยวจะให้ออกมาเลยยานพาหนะ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ ไบค์จักรยานเครื่องบินเรือ รถไฟรถไฟฟ้าใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราเห็นรถไฟฟ้ารถไฟไอน้ำรถไฟธรรมดารถไฟดีเซลราง ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งแวดล้อมที่ มนุษย์สร้างขึ้นนะ มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นบ้านเรือนยานพาหนะก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นต่อไปค่ะ มีอีก ถนน เราเรียนเรื่องชุมชนการเปลี่ยนแปลงชุมชนในอดีตสู่ปัจจุบันในสมัยก่อนนั้นถนนจะเป็นถนนลูกรังถนนดินนะบ้านเรือนก็อยู่กันห่างๆนะเป็นบ้านเรือนไทยนะคะบ้านหนึ่งหลังมีบริเวณมากมายปัจจุบันมีถนนคอนกรีตมีถนนลาดยางมีสะพานสูงสะพาน โทเวเยอะแยะเลยนะคะล้วนแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ นักเรียนเนี่ยคุณครูเห็นนักเรียนทิ้งกระดาษลงใต้โต๊ะ นะนักเรียนชายกลุ่มนักเรียนชายทิ้งกระดาษลงใต้โต๊ะ กระดาษที่ทิ้งลงใต้โต๊ะเป็นขยะถามว่าขยะนี้เป็นสิ่งแวดล้อมหรือไม่ เป็นไหม สมมติว่านักเรียนกลุ่มสองเนี่ย ฉีกกระดาษแล้วก็ขยำขยำทิ้งลงใต้โต๊ะกระดาษที่ทิ้งลงใต้โต๊ะนั้นเป็นขยะแล้วใช่ไหมถามว่าเป็นสิ่งแวดล้อมไหม เป็นไม่เป็นคะเป็นและเป็นสิ่งแวดล้อม ที่มนุษย์ทำไม มนุษย์สร้างขึ้นมนุษย์ทำให้มันเกิดสิ่งแวดล้อมตัวนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีไม่ดีนะคะเป็นขยะไม่ดีนะคะเราก็ต้องรู้นะคะว่าควรจะ ไว้ตรงไหนเก็บตรงไหนหรือว่าจะทิ้งหรือไม่ทิ้งนะคะในห้องเรียนเนี่ยก็ต้องดูนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งแวดล้อมทั้งนั้นนะคะถนนแล้วก็ไฟฟ้า ในห้องเราเนี่ยมีไฟฟ้า นะมีไฟ เรากำลังถ่ายทอดทางไกลนะคะถ่ายการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมเราก็ต้องใช้ไฟฟ้าซึ่งไฟฟ้าเหล่านี้เป็นสิ่งแวดล้อมแต่เป็นสิ่งแวดล้อม ที่มนุษย์สร้างขึ้นอ้าวน้อง ชื่ออะไรนะ
ณัฐพัฒน์
ณัฐพัฒน์ยืนขึ้นเลย น้องณัฐพัฒน์ตอบคุณครูนิดหนึ่ง ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันนี้นะในห้องออกอากาศเราเนี่ยมีไฟตั้งหลายดวงนะมีแอร์ด้วยนะคะ air condition แอร์ตัวนี้ก็ต้องใช้ไฟเหมือนกันนะคะแล้วเราก็กำลังถ่ายทอดทางไกลผ่านดาวเทียมนะคะการเรียนสอนทางไกลผ่านดาวเทียมกล้องทั้งสองตัวที่อยู่ในห้องเราก็ต้องใช้ไฟคุณครูถามว่าไฟฟ้าที่อยู่ที่เราใช้ณขณะนี้เป็นสิ่งแวดล้อมหรือไม่ เป็นและเป็นสิ่งแวดล้อมประเภทไหน เดี๋ยวจะถามทุกคนน่ะ ที่ใครไม่ฟังกูจะให้ตอบ2ข้อเป็นสิ่งแวดล้อมประเภทไหนคะ เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือสิ่งแวดล้อมที่ ตกลงไฟฟ้าเป็นสิ่งแวดล้อมประเภทไหนคะ ตอบดังๆค่ะ ตอบดังๆค่ะ สิ่งแวดล้อมที่ อะไรคะ ตอบค่ะ กล้าตอบหน่อยแม่ผิดก็ไม่ว่าอะไรอ่ะตอบค่ะ ตอบพร้อมกันสิคะไฟฟ้าเป็นสิ่งแวดล้อมที่ มนุษย์สร้างขึ้นนะคะน้องณภัสนั่งลงแล้วไม่คุยแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าคุยคุณครูจะให้ตอบอีก2คำถาม คนที่คุยด้วยกับเพื่อนจะให้ตอบ4คำถาม สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นต่อไปค่ะ ประปา ประปาคืออะไร คือน้ำนะคะคือน้ำที่เรานำมา ผ่านกระบวนการนะคะผลิตเพื่อให้น้ำนั้นทำไม สะอาดแล้วส่งไปไหน ส่งไปให้ผู้คนบริโภค อุปโภคนะคะก็คือเอาไปใช้นั่นเองนะคะทั้งดื่มทั้งกินนะคะเพราะฉะนั้นประปาก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเป็น สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นต่อไปค่ะ โทรศัพท์ นะสมัยก่อนนี้ไม่มีโทรศัพท์ ติดต่อกันก็ข่าวสารก็เขียนจดหมายยังตอนนั้นยังไม่มีโทรเลขก่อนเขียนจดหมายแล้วก็ม้วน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 แล้วก็ใส่ขานกพิราบบินไป บินจากหัวหินไปกรุงเทพ นักเรียนว่านกสามารถไปสื่อเอาจดหมายไปส่งได้ไหม ได้สมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้นกเนี่ยในการสื่อสารแต่ปัจจุบันก็มีวิวัฒนาการเข้ามาเรื่อยนะคะก็ใช้โทรเลขนะโทรเลขและในปัจจุบันยิ่งทันสมัยไปกว่านั้นอีกใช้อะไร โทรศัพท์ นะโทรศัพท์เพราะฉะนั้นโทรศัพท์ก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น นะคะที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะต่อไปค่ะ ทีนี้เรามาดูสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นความเชื่อ ที่คุณครูบอกแล้วว่าทางกายภาพบางอย่างสามารถมองเห็นได้บางอย่าง ไม่สามารถมองเห็นได้อย่างความเชื่อเนี่ย นะคะความเชื่อเนี่ยมันไม่มีรูปภาพให้เราดูหรือไม่มีให้เราเห็นแต่มันเป็น อะไรคะ เป็นทางกายภาพที่เราไม่สามารถมองเห็นได้แต่เป็นการปฏิบัตินะคะที่เราปฏิบัติแล้วก็ยอมรับกันนะคะอันนี้ก็คือความเชื่อนะคะก็เป็นสิ่งแวดล้อมทางกายภาพนะคะค่านิยม ค่านิยมคืออะไร ก็คือสิ่งที่ นิยมใช้นิยมตามกันนั่นเองนะคะอย่างเช่นตอนนี้สมมุติว่ามีแฟชั่นใหม่ๆเนี่ยเขานิยมนุ่งกางเกงขาสั้นหรือว่าขายาวณตอนนี้น้ำกำลังท่วมบางจังหวัดเนี่ยเราจะไปใส่ขายาวไหม เราก็จะต้องใส่ขาสั้นตามสมัยนิยมตามอะไรอย่างนี้นะคะนี่ค่านิยมเนี่ยมันก็จะมีเยอะมากนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรายละเอียดกันนะคะ เด็กๆอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจคำว่าความเชื่อหรือว่าค่านิยมเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรายละเอียดตรงนี้นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เราบางครั้งเรามองไม่เห็นนะคะแต่เราดูจากการปฏิบัติหรือว่าการกระทำนะคะ มาดูต่อประเพณี ประเพณีเช่นอะไรประเพณีลอยกระทงนะประเพณีลอยกระทงก็เป็นสิ่งแวดล้อมนะนะคะปฏิบัติสืบต่อกันมานะคะปฏิบัติสืบต่อกันมานานมากใช่ป่ะ นะคะปฏิบัติสืบต่อกันมานานมากนะคะเดี๋ยวดูต่อไปเรื่อยๆประเพณี ลอยกระทงแล้วมีประเพณีอื่นอีกไหม สงกรานต์และอะไรอีก อะไรอีกคะ บุญบั้งไฟอะไรอีก อะไรอีกคะ ผีตาโขน แข่งเรือ เหล่านี้ถือว่าเป็น ประเพณีเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีก็จัดอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นวัฒนธรรมนั่นเองนะคะ กฎระเบียบ กฎหมายต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่เป็นวัฒนธรรมนะคะที่เราจะต้องปฏิบัตินะคะในอยู่ในสังคมร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้น ประเภทของสิ่งแวดล้อมก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆคือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะอ้าวคุณครูสรุปให้ดูนิดหนึ่งนะคะสรุปประเภทของสิ่งแวดล้อมนะคะก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติยังแบ่งออกเป็นอีก2ชนิด คือสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิตอย่างงนะอย่าสับสนนะสิ่งแวดล้อมนะคะหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือเกิดโดยที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ได้หรือจะเป็นสิ่งแวดล้อมทางกายภาพนะคะทางสังคมทางวัฒนธรรมซึ่งเราสามารถมองเห็นได้หรือไม่สามารถมองเห็นได้นะคะสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็น สิ่งแวดล้อมทั้งนั้นนะคะตอนนี้เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมา คุณครูให้เด็กๆนะคะ เขียนนะคะสิ่งแวดล้อม นะคะประเภทของสิ่งแวดล้อมก็คือ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะแล้วก็ให้ใส่ตัวอย่างนะคะคุณครูเขียนให้ดูบนกระดานก็ได้นะคะอ้าวสิ่งแวดล้อม ประเภทของสิ่งแวดล้อมนะคะ นักเรียนเขียนกลางหน้ากระดาษว่าประเภทของสิ่งแวดล้อม
แล้วก็ขีดเส้นลงมาแล้วก็เขียนข้างๆว่ามนุษย์กับธรรมชาติเหรอคะ
ใช่ค่ะประเภทนะคะประเภทของสิ่งแวดล้อม
ผมคิดจะทำอย่างนั้นแหละ
ป.3 เนี่ยคุณครูอยากจะให้ฝึกเขียนในสมุดนะคะจะได้ฝึกลายมือด้วยแล้วก็ฝึก สะกดตัวอักษรด้วยนะคะประเภทของสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็จะเป็น สิ่งแวดล้อม อะไรคะ ทางธรรมชาตินะคะ แบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งแบบนี้ ให้คุณครูยืมไม้บรรทัดนิดหนึ่ง นักเรียนแบ่งครึ่งกระดาษไว้นะคะ จากนั้นนักเรียนเขียนเลยว่าสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ
อ้าวเขียนเป็นสิ่งธรรมชาติของมนุษย์
นักเรียนใส่ให้เต็มประโยคจะได้รู้ลูก สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะแล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นสิ่งแวดล้อม ที่มนุษย์สร้างขึ้น จากนั้นนักเรียนก็ทำไมคะใส่มาเลยว่านักเรียนก็ตีเส้นนะคะ ขอนักเรียน นะคะและตีเส้นด้านบนด้วยนะคะแล้วก็ใส่ไป1 2 3 4 5ด้านนี้ก็1 2 3 4 5นะคะ อย่าลอกกันนะคะเพราะว่าเราเรียนแล้วเรียนลองคิดดูว่าประเภทของสิ่งแวดล้อมนั้นคุณครูบอกแล้วแบ่งเป็น2อย่างก็คือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติยังแบ่งอีกได้อีก2อย่างก็คือสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะส่วนอันนี้ก็ยังแบ่งเป็นสิ่งแวดล้อมทางสังคมและวัฒนธรรมแต่ไม่ต้องคำนึงถึงตรงนี้ให้ยกตัวอย่างแค่ อย่างละ5ข้อนะคะเอาละค่ะ วันนี้เนี่ยนักเรียนคงทำไม่เสร็จหรอกในห้องเพราะว่าเวลาเราหมดนะคะคุณครูฝากนักเรียนไปเป็นการบ้าน นะคะ เป็นการบ้านแล้วนำมาส่งใน วันจันทร์นะคะการบ้านวันนี้ก็คือ ทำแบบฝึกหัดนะคะประเภทของสิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งแวดล้อมที่ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะค่ะคุณครูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะแล้วเราพบกันใหม่ ในชั่วโมงต่อไปนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ